พยายามพูดซ้ำๆบ่อยๆ ไม่พูดตามเลยค่ะ อ้าปากตามแต่เสียงไม่ออก ควรทำยังไงดีคะ กระตุ้นกล้ามเนื้อบริเวณปากก่อนนะคะ คุณแม่ ตรง แก้มภายในแก้มสองข้าง เหงือกนะคะ ลิ้นนะคะ นวด ฝึกร้องเพลงกุ้งกิ้งแล้วก็นวดปากให้น้องนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งต้องฝึกเป่าลมนะคะ พยายามขยับปากแสดงว่าน้องยังควบคุมลมไม่เป็น ฝึกเป่าลมมีอะไรบ้างคะ เป่าลูกโป่ง เป่านกหวีด เป่าลูกโป่งฟองสบู่ เป่าใบไม้ เป่าให้เป็นจุดย่อยๆนะคะ เป่าหลอดลงน้ำเนี่ยค่ะ คือการฝึกการเป่านะคะ ชวนน้องฝึกการเป่าได้เรื่อยๆนะคะ แล้วเสียงก็จะเริ่มออกมานะคะ เมื่อควบคุมลมได้ดีแล้วคำก็จะเริ่มออกมา เสียงก็จะเริ่มออกมา แน่นขึ้น ยังไม่ได้ชัดทีเดียวนะคะ เสียงก็จะเริ่มออกมาแน่นขึ้น เนาะ บางทีเสียงคำก็จะเป็นลอยๆก็มีนะคะ ต้องฝึกเป่าลมบ่อยๆนะคะ แล้วก็นวดกล้ามเนื้อนะคะ
Okay, okay, okay.